เอวาสตอรี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งในประเทศและทั่วโลกนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ พี่เอวาก็จะมานำเสนอ ขนมมันทิพย์ แต่จะเป็นมันทิพย์จากมันเทศนะคะมาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ มันเทศนะคะมันเทศชนิดไหนก็ได้นะคะ500 กรัม ลูกเกด50 กรัม กะทิ150 มิลลิลิตร ใบเตย3ใบ เกลือ1ช้อนชา น้ำตาลมะพร้าว100 กรัม เอาละค่ะมาลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มด้วยเรามาทำน้ำกะทิมูลกันก่อนค่ะ โดยการตั้งหม้อด้วยไฟ อ่อนสุดเลยนะคะจากนั้นก็นำกะทิลงไป น้ำตาลมะพร้าวลงไป แล้วก็เกลือค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบเตยลงไป1ใบนะคะ แล้วเราก็คนส่วนผสมให้ทั้งส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้าด้วยกันค่ะ เราจะไม่ทำให้น้ำกะทิแตกมันนะคะ โอเคค่ะเมื่อได้ที่แล้วก็ปิดไฟแล้วก็ ยกลงเทใส่ภาชนะแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะเราก็จะมาจัดการกับมันเทศของเราค่ะโดยการนำมาปอกเปลือกนะคะแล้วนำไปล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาหั่นนะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะได้นึ่งสุกไวนะคะ เรียบร้อยค่ะจากนั้นเราก็มาจัดการกับหม้อนึ่งกันนะคะ โดยเราตั้งไฟร้อนจัดเลยค่ะจากนั้นก็นำซึงตั้งแล้วก็ใส่น้ำลงไปใส่ใบเตยลงไปสัก 2-3 ใบนะคะ แล้วก็รอให้เดือด เมื่อน้ำเดือดก็ใส่มันเทศลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็นึ่ง 20-25 นาทีนะคะ เมื่อครบตามเวลามันเทศของเราก็จะสุกค่ะ สุกดีแล้วนะคะ จากนั้นก็ เราก็นำเอาไปบดทั้งๆที่ยังร้อนๆอยู่นะคะ จะได้บดง่ายๆค่ะ เราจะบดเนื้อมันให้ละเอียดเลยค่ะ เราจะใช้ไม้พายช้อนส้อมก็ได้นะคะ ภาชนะที่เราสะดวกค่ะ บดให้ละเอียดเลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็นำส่วนผสมที่เป็นน้ำมูล มาผสมกับเนื้อมันเลยค่ะ โดยที่เราทยอยเทน้ำมูลลงไปนะคะ แล้วก็นวดให้เข้ากันค่ะ เนื้อของมันนะคะ เมื่อเรานวดแล้ว เราจะไม่ให้แฉะเกินไปนะคะ เราเอาแค่พอปั้นได้นะคะ เมื่อนวดเนื้อมันได้ที่แล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ใส่ลูกเกดลงไปได้เลยค่ะ เมื่อใส่ลูกเกดเข้าไปแล้วก็เคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นก็พักไว้ 5-10 นาที หรือไม่พักก็ได้ค่ะ จากนั้นก็นำมาปั้นเป็นก้อนกลมนะคะ โอเคค่ะ ขอทำให้เสร็จก่อนนะคะ จากนั้นเราก็คลุมผ้าไว้นะคะ แล้วก็ตั้งกระทะย่างค่ะ ด้วยไฟปานกลางนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรไม่ง้อเตาถ่านนะคะ แต่เราสามารถใช้กระทะเทฟลอนในการย่างได้เลยค่ะ สีสันน่ารับทานใช่ไหมล่ะคะ โอเคค่ะ ได้ที่แล้ว เวลาย่างนะคะ กลิ่นจะหอมมากเลยค่ะ หอมมันเทศ หอมกะทินะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อย มาดูหน้าตากันนะคะ โอเค เอาละค่ะ ลองชิมดูรสชาติค่ะ หอมหวานมันเค็มนิดๆนะคะ แล้วก็เปรี้ยวนิดๆของลูกเกดค่ะ เข้ากันดีมาก ยิ่งจิ้มกับน้ำมูลนะคะ โอเคเลยค่ะ สุดยอดความอร่อยค่ะ ลองไปทำทานดูนะคะท่านผู้ชม ถ้าดูแล้วชื่นชอบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เอวาด้วยนะคะ เอวาสตอรี่ เมนูง่ายๆ ทำกินทำขายกับพี่เอวาค่ะ เอาละค่ะ ขั้นตอนต่อมาเรามาดูการคำนวณการตั้งราคาขายของขนมเรากันค่ะ ข้อที่ 1 คำนวณหาต้นทุนต่อชิ้นกันก่อนนะคะ โดยนำส่วนผสมทั้งหมด ที่เราซื้อมามาคำนวณนะคะ อย่างเช่นข้อที่ 1 น้ำตาลมะพร้าวเราซื้อมากิโลละ 30 บาท เราก็จะมาหาต้นทุนต่อกรัมกันนะคะ โดยตั้งด้วย 30 หารด้วย 1,000 ก็จะได้ 0.03 จากนั้นเราก็จะมาหาต้นทุนเป็นบาท โดยนำต้นทุนต่อกรัมไปคูณด้วยจำนวนที่ใช้นะคะ ก็จะเป็น 0.03 คูณด้วย 100 ก็จะเป็นต้นทุนเป็นบาทเท่ากับ 3 บาทค่ะ ส่วนผสมอื่นๆก็คำนวณเหมือนกันนะคะ ส่วนผสมที่มีจำนวนน้อยอย่างเช่น 1 ช้อนชานะคะ ก็ให้คิดเป็น 1 บาทเลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาต้นทุนเป็นบาทนะคะ มารวมกันเป็นต้นทุนรวม 29 บาทค่ะ แล้วก็มาคิดบวกต้นทุนแฝงอีก 30% นะคะ ก็จะเป็น 37.7 บาทนะคะ จากนั้นเราก็มาหาต้นทุนต่อชิ้นโดยนำ 24 ไปหารด้วย 37.7 ก็จะได้ 1.571 บาท นี่ก็คือต้นทุนต่อชิ้นของเราค่ะ ค่ะ ต่อมาข้อ 2 เราก็จะมาคำนวณการตั้งราคาขายกันต่อเลยค่ะ โดยนำต้นทุนต่อชิ้นนะคะ มาบวกด้วยกำไรที่เราต้องการ ในที่นี้ก็คือ 100% ก็จะได้ 1.571 บวกด้วย 100% ก็จะได้เท่ากับ 3.142 บาทนะคะ นั่นก็คือสรุปว่าราคาขายเราสามารถขายได้ในราคาชิ้นละ 3 บาทจนถึง 5 บาทนะคะ แล้วแต่พื้นที่ที่เราลงขายด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าจะเป็นปาท่องโก๋ยัดไส้นะคะ จะเป็นไส้อะไรติดตามรับชมได้เลยค่ะ เอวาสตอรี่ เมนูง่ายๆ ทำกินทำขายกับพี่เอวาจ้า